สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาสรุปข่าวหรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมากับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามเนื้อหาในวันนี้นะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ขอบคุณทางรถยนต์ SUZUKI SWIFT GL NEXT ครับ Deck to the Edge นะครับ ใครอยาก Test Drive หรือว่าไปดูตัวจริงก็ไปกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ Manee Organic นะครับ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติสำหรับแม่และเด็ก ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ทาง Shopee Lazada แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ เมื่อวานนี้ครับเกมที่เชลซีครับบุกไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับ ก็ผลปรากฏว่าตามคาดครับเป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์ครับ มาดริดได้จากทางด้านของคาริมเบนเซม่านาที ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาโกเซซิโอนาที เจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีใบแดงของเบนชิเวลด้วย ก็เลยทำให้นัดแรกเนี่ยทางเชลซีเนี่ยก็แพ้ไปก่อนนะครับ โดยที่เมื่อวานถือว่าเซอร์ไพรส์ครับ เชลซีจัดหลังสามนะครับ มีทางด้านของโฟฟาน่านะครับเล่นกับเตียโกซิวาที่หายเจ็บกลับมา แล้วก็คาริดูคูลิบาลีกลางสามคนครับกองเต้โควาซิชแล้วก็เอนโซเฟร์นันเดสวิงขวาก็รีสเจมวิงซ้ายก็ชิเวลแล้วก็ด้านบนสองคนใช้ราฮิมเซอร์ลิงกับทางด้านของเจ้าฟิลิกนะครับก็ปรากฏว่าต้านไม่อยู่โดนไปสองเม็ดนะฮะ ก็หลังจากจบเกมว่าอย่างไรกันบ้างนะครับก็ทางแฟรงค์ลัมพาร์ดครับออกมากระตุ้นนักเตะครับว่าเขาภูมิใจกับนักเตะทั้งสิบคนครับแต่สิ่งที่น่าผิดหวังก็คือการเสียประตูจากลูกเซตพีซโดยในจังหวะประตูที่สอง ผลของการแข่งขันคืนนี้มันคือความจริงครับแต่ผมบอกกับนักเตะไปว่าสิ่งพิเศษเนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับคือพยายามกระตุ้นลูกทีมว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาได้ในเกมในบ้านนะครับ ขณะเดียวกันลัมพาร์ดครับพูดถึงความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องการบาดเจ็บของคูลิบาลีครับเขาบอกว่ามันผิดหวังแน่นอนครับแต่มาร์คูคูเรย่าลงมาและต้องทำหน้าที่ของเขาในบทบาทนั้น เรื่องใหญ่คือการเสียผู้เล่นอย่างเบนชิเวลซึ่งเป็นผู้เล่นที่สำคัญของทีมครับ และน่าจะมีชื่อในเกมนัดที่สองซึ่งมันเป็นความผิดหวังสุดๆนะครับก็นอกจากคูลิบาลีจะ มีอาการบาดเจ็บแล้วก็เบนชิเวลก็ติดโทษแบนด้วยนะครับ ขณะเดียวกันแฟรงค์ลัมพาร์ดครับจะพิจารณาดูจำนวนนาทีลงเล่นของเตียโกซิวาครับขณะที่เกมดำเนินไปในขณะ นี้เนี่ยทางเซนเตอร์แบ็ก สำรองของเชลซีในเกมเมื่อคืนเนี่ยก็มีเทโอชาลบาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกค่า เอ็กซ์ จี ในเกมนี้เนี่ยปรากฏว่าเรอัลมาดริดอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ประตูในขณะที่เชลซีอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับโอ้โหคนละเรื่องเลยฮะค่า เอ็กซ์ จี ของเรอัลมาดริดกับเชลซีนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เชลซีที่ยิงไม่ได้เนี่ยก็เลยทำให้ทำสถิติยิงประตูไม่ได้สี่เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับก็ในยุคนั้นนี่โอ้โหตั้งแต่ เก้าสิบสาม ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะ อาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะครับ ขณะเดียวกันครับเลียมทูมี่บอกว่าเกมนี้ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเชลซีเนี่ยต้องการตัวเบอร์โนเบเดชิลมากกว่าชาเฟลิก แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่คืนนี้นะฮะมี Impact ต่อเกมน้อยเหลือเกินน้อยเกินกว่าที่จะทุ่มเงินดึงตัวมาร่วมทีมนะครับ นอกจากนี้ครับทาง ซี บี เอส Sport ครับบอกว่าการที่กองเต้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเจอกับเรอัลมาดริดทำให้การลงเล่นตัวจริงสี่นัดหลังสุดของเขาเป็นการลงเล่นให้กับผู้จัดการทีมที่ต่างกันถึงสี่คนนะฮะเออจริงด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทางทูเคิล นะฮะแลมพาร์ดโอ้เยอะแยะไม่ว่าสี่คนแล้วนะฮะสำหรับทางเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ขณะที่คริสตันครับจาก บี บี ซี ครับออกมาตำหนิฟอร์มเกป้าในเกมนี้ครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเกป้าต้องทำได้ดีกว่านี้ในการรับมือกับประตูที่สองมันเป็นข้อผิดพลาดที่ที่แย่มากครับในเกมระดับนี้ผมคิดว่าในเกมระดับนี้เนี่ยผู้รักษาประตู ของทีมคุณต้องเซฟให้ได้เขาควรจะพุ่งเซฟลูกนั้นได้ทัน เอ่อผมว่าถ้าเป็นทีโบกูตัวเนี่ยเขาคงเซฟไว้ได้ซึ่งนั่นเป็นการเซฟสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเชลซีแพ้แค่ หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันก็คงจะเป็นงานที่ง่ายกว่ามากในเกมหน้านะครับแม้แต่ลูกนี้จะไปโทษเกป้าไม่ได้นะต้องโทษบรรดาเพื่อนร่วมทีมนะครับที่ เรียกว่ายังตั้งหลักไม่ทันแล้วก็สุดท้ายโดนมาโกเซนซิโอนี่ยิงสวนเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยอาจจะโดนบังด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่งานง่ายนะฮะ ขณะที่ The Athletic ครับบอกว่าสมาชิกที่เป็นแฟนบอลเชลซีของ The Athletic เนี่ยต้องการให้หลุยส์เอนริเก้ครับเป็นหัวหน้าโค้ชคนต่อไปโดยได้คะแนนโหวตถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นาเกลส์มันครับ ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และแฟนๆอีกราวๆ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้เชลซีแต่งตั้งมาริซิโอ โปเชติโน่นะครับอันนี้ก็เขาทำการโหวตนะปรากฏว่าเต็งหนึ่งนี่เป็นทางด้านของหลุยส์เอนริเก้นะครับ ขณะที่บิลครับสื่อในเยอรมันรายงานว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยไม่สนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปแอสเชและเชลซีครับโดยจูดเนี่ยนะฮะก็ต้องการเล่นกับสโมสรที่มีเกียรติยศมี passion มีความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงมากกว่าเงินนะครับ ก็ยิ่งแฟนเชลซีไม่ชอบอยู่แล้วยิ่งหนักเลยนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยกลายเป็นทีมเต็งเหนือเรอัลมาดริดในการได้ตัวจูดเบลลิงแฮมครับอันนี้รายงานสวนทางกันเลยนะฮะ หลังจากลิเวอร์พูลเนี่ยเลิกให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้นะครับแต่ว่าเป็นข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะฮะ นอกจากนี้ครับฟุตบอลลอนดอนบอกว่าลิเวอร์พูลได้วางตัวเมสันเมาท์ของเชลซีเป็นเป้าหมายหลักในแดนกลางครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากล้มเหลวในตัวของจูดเบลลิงแฮมนะครับ แล้วก็ปิดท้ายครับมีรายงานจากฟาบริโซโรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีชัดเจนครับว่าต้องการเก็บเจ้าฟิลิกไว้กับทีมต่อไปในโปรเจกต์ระยะยาวโดยสโมสรประทับใจกับ Impact ที่เขามีต่อทีมครับและนักเตะเองก็อยากจะอยู่ต่อแต่ดีลนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับราคาที่แอตเลติโกมาดริดเรียกร้องและโค้ชคนใหม่ของเชลซีว่าจะเป็นใครนะครับก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าถ้าเกิด ทางโค้ชใหม่ไม่ต้องการก็อาจจะไม่เซ็นก็ได้แต่ถ้าเกิดโอ้โหต้องการได้ตัวไปร่วมทีมเนี่ยยังไงก็ต้องเซ็นแล้วก็ค่าตัวก็น่าจะมหาศาลมากๆสำหรับทางด้านของเจ้าฟิลิกนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างหลังเกมที่เชลซีแพ้กับเรอัลมาดริดคิดว่าเกมน่าจะกลับมาได้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันได้เลยส่วนใครยังไม่ได้ชม ไลฟ์หลังเกมนะครับไปดูย้อนหลังกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณมากๆครับลาไปก่อนสวัสดีครับ